คำถามต่อมาเป็นเรื่องการสร้างความสุขให้กับตัวเอง เราจะดำรงตนเองให้มีความสุขท่ามกลางสังคมที่มีแต่ความเห็นแก่ตัวได้อย่างไรเจ้าคะ
คือเรื่องความเห็นแก่ตัวเนี่ยมนุษย์มันก็มีมาทุกยุคทุกสมัยแหละ ที่บอกว่าเราอยู่ท่ามกลางคนที่เห็นแก่ตัวหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเป็นแต่เพียงว่าบางยุค บางสมัยมันอาจจะเด่นขึ้น นี่นอกจากมองในแง่ฝึกตนอย่างที่ว่าเมื่อกี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้เท่าทันความจริง คือ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าทุกยุคทุกสมัยมันก็มีคนเห็นแก่ตัว เพราะนั้นคนเห็นแก่ตัวก็อยู่รอบเราแล้ว ในยุคสมัยก่อนเราอาจจะบอกว่าเห็นแก่ตัวน้อยหน่อย <laughs> แต่ว่าเราก็อยู่กับคนเห็นแก่ตัวนั่นแหละ แล้วเราทำไมเราทำตัวให้สุขได้ใช่ไหม ก็เราก็พัฒนาตัวเราสิในเมื่อคนสมัยนี้เขาพัฒนาความเห็นแก่ตัว เราก็ลองรู้จักพัฒนาความสุขในการอยู่ร่วมกับคนเห็นแก่ตัวถูกไหม มันก็ไปอย่างนั้นแหละก็พัฒนาเอาสิ ต่างฝ่ายต่างพัฒนาไอ้เขาพัฒนาลงแล้วพัฒนาขึ้น <laughs> อย่าไป ยอมแพ้สบายใจได้นะ เราก็เลยเนี่ย มันเป็นสนามฝึกของมนุษย์ แล้วเราก็จะเข้าใจสังคม ว่าทำไมสังคม สมัยนี้คนเห็นแก่ตัวกันมาก เพราะว่า มันเป็นด้วย สภาพแวดล้อม แล้วก็เรื่องของ ความเป็นไปของสังคม แล้วก็แนวความคิดของมนุษย์แนวความคิดของมนุษย์ก็สำคัญ ในโลกปัจจุบันเนี่ยอยู่ในยุคของการแข่งขันใช่ไหม มันก็เลยต้องแย่งชิงกันมาก ไอ้การที่แข่งขันแย่งชิงกันมากเนี่ย มันก็เป็นตัวเอื้อต่อความเห็นแก่ตัวจริงไหม <laughs> มันเอื้อเลยทีเดียวทำให้เห็นแก่ตัว นี่เราก็ต้องเข้าใจเพื่อนมนุษย์ว่าอ้าวเขาอยู่ในสภาพสังคมแบบนี้ ถูกครอบงำด้วยแนวความคิดอย่างนี้ มันก็ต้องจูงสภาพจิตให้เป็นอย่างนี้เราก็ต้องเข้าใจรู้เท่าทัน เราอยู่กับเขาเราก็เข้าใจเขา แล้วเราก็พัฒนาความสุขความสุขนี้มันก็มีหลายแบบ ความสุขเนี่ยก็มีความสุขแบบพึ่งพา ความสุขแบบพึ่งพาก็เช่นว่าขึ้นต่ออามิสขึ้นสู่วัตถุสิ่งของ นะขึ้นต่อผัสสะนะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอะไรพวกนี้เรียกว่าต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งเสพ สิ่งบริโภคภายนอก อันนี้ก็เป็นความสุข ทางพระท่านใช้คำว่าสามิตร เอาง่ายๆภาษาไทยก็เป็นความสุขแบบพึ่งพา พึ่งพาสิ่งที่เสพสิ่งที่บริโภค เนี่ยความสุขแบบนี้ จะมีแนวโน้มง่ายที่จะเป็นความสุขแบบแย่งกัน เมื่อ เราอยากจะได้ความสุขจากสิ่งเสพบริโภคเราก็ต้องเอามาให้มาก เมื่อเอามากมันก็แย่งกันมากใช่ไหม เมื่อ แย่งกันมันเป็นความสุขแบบแย่งชิง หมายความว่าถ้าฉันได้ความสุขฉันได้ของนั้นฉันได้ความสุข คุณก็อดความสุขคุณก็ทุกข์ ถ้าเราสุขเขาทุกข์ถ้าเขาสุขเราทุกข์นี่เรียกว่าสุขแบบแย่งชิง ฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งอด ทีนี้เราก็ต้องพัฒนามนุษย์เนี่ยพัฒนาว่าความสุขก็พัฒนาได้อย่ามาจน อยู่กับไอ้ความสุขแบบเดียวนี้ เนี่ยความสุขมีขั้นหลายอย่าง ความสุขแบบเอาเราเพ่งที่จุดที่ว่าความสุขแบบแย่งกันชิงกัน มันก็มีความสุขที่พัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งความสุขแบบ ร่วมกัน ความสุขแบบสุขด้วยกัน ความสุขแบบแย่งกันนี่ระดับหนึ่งนะ แล้วความสุขแบบสุขด้วยกันสุขด้วยกันก็คือ ยกตัวอย่างพ่อแม่ มีความรัก รักลูกก็คืออยากให้ลูกเป็นสุขรักลูกคืออะไร ก็คืออยากให้ลูกมีความสุข อยากให้ลูกมีความสุขก็พยายามทำให้ลูกมีความสุข ทำไงให้ลูกมีความสุขแม้ฉันจะลำบาก ทั้งที่เราแสนจะลำบากแต่ว่าเพราะอยากให้ลูกเป็นสุขทำให้ลูกเป็นสุข โอ้ยทั้งที่ตัวเองเนี่ยแทบแย่แต่ว่าพอเห็นลูก มีความสุขเท่านั้นแหละชื่นใจมีความสุขเลยใช่ไหมโอ้แม้ฉันทุกข์ยังไงลำบากไงไม่ว่าขอให้ลูกเป็นสุข พอให้ลูกเป็นความสุข พอเห็นลูกมีความสุขเราก็มีความสุข นี่ก็คือ ลูกมีความสุขเราก็มีความสุขนี่สุขด้วยกันนะ สุขด้วยกันเพราะอะไรเพราะรัก รักคือเมตตา นะเอาและตอนนี้ถ้ามีความรักความปรารถนาดี อยู่ในสังคมนี่มีเมตตามีความรักมีความปรารถนาดีต่อกันตั้งแต่เพื่อนเลยเนี่ย ก็อยากให้เขาเป็นสุข แล้วเวลาสุขก็จะสุขด้วยกัน นี่คือพัฒนาการของมนุษย์เราจะต้องพัฒนามนุษย์ จากสุขแบบแย่งชิง มาเป็นสุขแบบสุขด้วยกันนะ เอาแล้วนี่เริ่มพัฒนาแล้วนะ ทีนี้ถ้าเราพัฒนาจิตใจของเราให้มีความรักความเมตตามากขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะมีความสุขด้วยกันก็มากขึ้น แต่ถ้าเราขืนเห็นแก่ตัวแย่งชิงกันเนี่ยไม่มีทางได้ความสุขแบบนี้มีแต่ความสุขแบบแย่งกัน <laughs> ความสุขด้วยกันไม่มีเพราะนั้นเราก็ต้องพัฒนามนุษย์ยิ่งในสภาพสังคมแบบนี้ ที่มีระบบแข่งขันแย่งชิงมากเนี่ย เราจะต้องพัฒนาคนเนี่ยสวนกระแสเลย ทวนกระแสนี้ คือไอ้สุข จากสังคมแบบแย่งชิงเนี่ยมันต้องเป็นสุขแบบแย่งกัน เราก็พยายามพัฒนาคนให้มีธรรมะมีเมตตามีไมตรีมีพรหมวิหารที่จะมีความสุขแบบสุขด้วยกันสุข ร่วมกันเนี่ยนะให้มันมากขึ้นด้วยก็คือให้คนพัฒนาความเมตตาไมตรีความรักกันยิ้มแย้มแจ่มใสกันเนี่ยให้มากขึ้น นี่ก็พัฒนาหนึ่งทีนี้ต่อไป ความสุขที่แย่งกันนั่นเป็นความสุขแบบพึ่งพาขึ้นต่ออามิสต้องอาศัยสิ่งของเสพ นี่ คนเราเนี่ยมันไม่ใช่ความสุขมีแค่นั้นหรอก บางทีเราลืมตัวเราอยู่ในสังคมแบบนั้นจนกระทั่งเพลินไปนึกว่ามีความสุขอยู่อย่างเดียวคือได้เสพ ต่อมาบางคนออกไปบ้านนอกบ้านนาเห็นธรรมชาติจึงรู้ตัวโอ้โหความสุขมันมีอย่างอื่นด้วยนะ ไปเห็นธรรมชาติแวดล้อมงดงามอากาศสดใสบริสุทธิ์นะหลายสวยลมสดชื่นอะไรเนี่ย มีความสุขความสุขแบบนี้ก็มีบางทีสุขยิ่งกว่าสุขจากการเสพวัตถุอีก นี่ก็สุขแบบหนึ่ง เราจะต้องพยายามให้คนเนี่ยอย่าอยู่กับสุขแบบเดียว หมกมุ่นกับความสุขแบบเสพแบบแย่งกันแบบพึ่งพาอามิสอย่างเดียว เราให้เขากว้างออกไปให้รู้จักมีความสุขจากธรรมชาติรื่นรมอะไรต่างๆสิ่งสวยงามอะไรต่างๆด้วยนะ เราก็พยายามนี่แหละในสังคมที่เขาเจริญเขาก็จะต้องเน้นแง่นี้ด้วยคือให้คนเนี่ยมีโอกาสออกไปได้พบพาธรรมชาติแวดล้อมที่ดีงามรื่นรม แล้วก็ให้ไปเจอกับสิ่งที่ ได้ความสุขทางจิตใจนี่ลึกเข้าไปแล้ว ทีนี้ก็มีความสุข เมื่อกี้ที่ความสุขร่วมกันหรือความสุขด้วยกันเนี่ยเราเรียกว่าความสุขเชิงสังคม ตอนแรกมันมีความสุขแบบเห็นแก่ตัวแบบส่วนตัวอย่างเดียว นี่ก็ความสุขพัฒนาไปเชิงสังคมก็คือสุขร่วมกันสุขด้วยกัน ทีนี้นอกจากนั้นก็ความสุขทางจิตใจใช่ไหม ความสุขทางจิตใจก็ นี่แหละเช่นว่าเราได้ไปรู้จัก เรื่องของ ความดีความงามได้ยินเสียงสวดมนต์คนสวดมนต์บรรยากาศรื่นรมสบายใจฟังเสียงพระสวดมนต์สบายใจ อย่างคนสมัยก่อนเนี่ย ไปวัดในบ้านนอกเนี่ยวัดก็เป็นศูนย์กลางชุมชนพอเย็นๆก็เสียงท่องหนังสือสวดมนต์สวดมนต์กันเนี่ย พอมาวัดพอก้าวเข้าเขตวัดก็ได้ยินเสียงสวดมนต์แหละนะไม่ใช่สวดคนเดียวนะสวดกันเยอะแยะหมด บรรยากาศอย่างนั้นชื่นใจคนก็มีความสุขแหละนะ เนี่ยความสุขทางจิตใจอย่างนี้ต้องมีด้วย มันจะได้มาอย่างน้อยก็ดุลกันไว้แล้วก็เสริมขึ้นไปอีกทำให้เรามีทางได้ความสุขเพิ่มขึ้น อันนี้ความสุขของเราก็มาทางด้านจิตใจความสุขจากธรรมชาติ แล้วก็ต่อไปความสุขทางปัญญา อันนี้ความสุขพวกนี้ยังมีความพึ่งพาอยู่ยังต้องอาศัยสิ่งโน้นสิ่งนี้ แต่ว่าพอพึ่งพาธรรมชาติพึ่งพาเรื่องของทางด้านจิตใจเนี่ยจะน้อยลงและจะเป็นเรื่องประณีตมาก แล้วก็ไม่แย่งกัน ทีนี้ต่อไปก็คือความสุขทางปัญญา อย่างคนที่ได้ศึกษาเล่าเรียนได้ความรู้อะไรก็ชื่นใจมีความสุข ต่อไปเนี่ยเขารู้เข้าใจชีวิตรู้เท่าทันโลก เข้าใจดีรู้เท่าทันมองอะไรต่ออะไรก็มองด้วยความรู้เข้าใจ จิตใจมันจะวางได้พอดีสบาย เห็นอะไรก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อน เข้าใจ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> อะไรอย่างนี้นะ พอมีประสบการณ์มากเข้าใจไหมมันเห็นอะไรมากมันรู้ว่าอ๋อมันก็อย่างนี้แหละแต่ก่อนมันก็เคยมีแล้วแล้วมันก็ผ่านไป เนี่ยสิ่งอย่างเงี้ยเคยเกิดขึ้นแล้วเวลาใครมาทูลถามพระพุทธเจ้าบอกเขาเกิดเรื่องกันอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว <laughs> ใช่ไหมนะ ก็ก่อนมันยิ่งกันนี้อีกว่างั้นนะเรื่องมันเกิดเพราะ พระก็ถามว่าเรื่องเป็นยังไงท่านก็สนใจพระพุทธเจ้าก็ตรัสเล่าให้ฟังพระก็ ทุกข์ที่มีในปัจจุบันที่พบเห็นเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันที่มันร้ายกาจเนี่ยก็เบาลง มีเรื่องเทียบขึ้นมาแล้ว เรื่องก็เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแต่บัดนี้เท่านั้นแต่ก่อนมันก็เคยมี แล้วก็เราได้รู้ได้เห็นมากมีประสบการณ์มาก เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นไปอย่างนี้ที่นั่นที่โน่น วางใจได้ เนี่ยพอวางใจได้นี่ เป็นความสุขทางปัญญามันโปร่งมันโล่ง ความสุขขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นปัญญาที่มองอะไรแล้วก็ รู้เท่าทันเป็นอิสระ เป็นความสุขแบบอิสระเนี่ย จะพอมองเห็นไหม นี่ถามเรื่องอะไรพูดไปเลยลืมเลยว่าถามเรื่องอะไร ถามเรื่องอะไรจ้า
เราจะมีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีความสุขยังไงในท่ามกลางสังคมที่มีแต่คนเห็นแก่ตัวเจ้าค่ะ
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละฝึกตัวเองไว้แล้วก็เนี่ยให้เข้าใจว่าพัฒนาความสุขได้พัฒนาได้หลายขั้นและเราจะมีมิติของความสุขมากขึ้น มันกลับเป็นดีว่าไอ้เจ้านี่มาเนี่ยทำให้เราจักพัฒนาหาความสุขแบบอื่นไม่งั้นมาตันอยู่อันเดียวใช่ไหม ไปความสุขอื่นๆ พระพุทธเจ้าตรัสหลักวิธีที่จะ วางตัววางใจต่อความทุกข์ความสุขไว้สี่ขั้น หนึ่งไม่เอาทุกข์ทับถมตัวที่ไม่มีความทุกข์นะ ตัวเราอยู่ดีๆจะไปหาความทุกข์มาใส่ตัว <laughs> จะมาทับถมตัว นะ สอง ก็ ไม่ปฏิเสธ ความสุขที่ชอบทำ
อืม
ความสุขที่ชอบทำเรามีสิทธิ์ที่จะรับ ความสุขที่ชอบทำพอจะเข้าใจนะความสุขที่ชอบทำ เป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่เสียหายอย่าง ความสุขหลายอย่างที่ว่ามาเป็นความสุขที่ชอบทำเป็นเลยแม้แต่การได้เสพหรืออะไรที่มันเป็นของถูกต้องอะไรเนี่ย ความสุขที่ชอบทำ สาม แม้แต่ในความสุขที่ชอบธรรมนั้น ก็ไม่สยบ เขาคำว่าสยบเข้าใจไหม ไม่สยบไม่หลงติดไม่มัวเมา
อืม
ไม่ขึ้นต่อมัน เข้าใจไหม แม้แต่ในความสุขที่ชอบธรรมเนี่ยเราก็ไม่สยบหมายความว่าโอ้เราต้องอยู่ด้วยต้องมีความสุขอย่างเงี้ย ไม่มีไม่ได้แล้วฉันแย่อะไรเงี้ยใช่ไหมอย่างนี้เรียกว่าสยบ
อืม
เรามีสิทธิ์เสวยสุขที่ชอบธรรมพระท่านไม่ห้าม แต่แม้แต่ในความสุขที่ชอบธรรมนั้นฉันก็ไม่ หลง ไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมาไม่ติดไม่สยบมัน สี่ พัฒนาตัวให้เข้าถึงความสุขที่สูงประณีตขึ้นไป
อืม
นะหรือพูดอีกสำนวนหนึ่งว่าพยายามกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไป การที่เรายังมี สุขบ้างทุกข์บ้างในปัจจุบันเนี่ยก็เพราะเรายังมีเหตุความทุกข์อยู่ในตัวเอง
อืม
นะ ถ้าเมื่อไรเรากำจัด เหตุของความทุกข์ ในตัวเราเองได้หมดแล้วทุกข์มันจะไม่มี ถ้าไปถึงอวิชชาเลย
อืม
นะอย่างที่ว่ามีปัญญารู้เท่าทันมองอะไรก็เข้าใจ นะก็จะเป็นความสุขที่เป็นอิสระ ก็พัฒนาไปความสุขนี้เป็นเรื่องต้องพัฒนาเหมือนกัน เราพัฒนาได้ทั้งทางสูงทางกว้างใช่ไหม <laughs> นี่ไปได้หมด นั่นก็ทำใจสบายมองอะไรต่ออะไรด้วยความรู้เข้าใจ นะ แล้วก็คอยมองเข้ามาหาหลักที่ว่าเนี่ย ฝึกตัวบ้างพัฒนาความสุขบ้างอะไรต่ออะไรรู้เข้าใจเพื่อนมนุษย์รู้เข้าใจโลก ความเป็นไปของสิ่งทั้งหลายเราก็มองกว้างออกไปไม่ใช่มองแคบติดอยู่แค่ตัวเรา ใจเรากว้างออกไปเราก็ จะเปิดรับสิ่งที่ดีงามได้มากขึ้นแล้วก็มองเห็นปัญญามันก็มองได้ไกลขึ้นเมื่อใจกว้างขึ้นปัญญาก็มองไกลขึ้น <laughs> แล้วก็จะเห็นอะไรชัดเจนขึ้น เรามองเห็นทั่วรอบแล้วก็วางใจได้ถูกต้อง พอวางใจได้ถูกต้องมันก็ สบาย
อืม
<laughs> พอจะตรงแล้วยังล่ะเนี่ย เอาแล้วนะเลย
กราบขอบพระคุณท่านพระเดชพระคุณที่มาให้ข้อคิดคติธรรมกับคุณผู้ชมในวันนี้เจ้าค่ะ